รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ ใครจะมองใครจะชม
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมหม่อมหลวงนรานุกูลชุมพลมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งในรายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดี รายการที่มุ่งเน้นส่งเสริมให้คนทำความดี เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและบ้านเมือง ศิลปะวัฒนธรรมไทยที่มีมาช้านานตั้งแต่ครั้งโบราณกาลล้วนแล้วสะท้อนถึงความมีอารยะ ความเจริญทางจิตใจ หาใช่สิ่งตกต่ำและด้อยค่าในสายตาของผู้ไร้อารยะ <laughs> ช่างน่าขันที่บางคนดูหมิ่นเหยียดหยามรากเหง้าแห่งตน ใครคนหนึ่งที่เราตามหาด้วยความศรัทธาและหวงแหนในศิลปะพื้นถิ่น ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจ และนำพาเข้าไปสู่การอุทิศตน เสียสละเพื่อสังคมมาโดยตลอดหลายปี ชีวิตคำตอบจะเป็นอย่างไรไปตามหาเขาพร้อมผมช่วงหน้าโปรดติดตาม
อยู่ดีกินดี
ขอเพียงเป็นสิ่งดี ที่เธอทำให้สังคมเป็นสิ่ง
ตรงนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยเรียนจบอะไรมาครับ
จบแค่ปสามโรงเรียนพระประสงค์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ครับครับ แล้วก็ไม่ทราบว่าได้เรียนต่อไหมครับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วค่ะแค่จะกินยังไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตา
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ จักตรีครบรอบ สิบ ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา คนที่เราตามหาด้วยสำนึกตอบแทนแก่สังคม กับการอนุรักษ์ศิลปะนาฏศิลป์ไทย ที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นความดีที่คนดีของเราทำมาตลอด สาม ปี และเขาคือสมทรงบุญวันแห่งชาวจังหวัดเพชรบุรี โอ้ ขอโทษนะครับ นี่บ้านคุณป้าสมทรงบุญวันหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีครับโอ้โหเจอตัวจริงแล้วผมกำลังตามหาอยู่คืออย่างนี้ครับคุณป้าสมทรงผมมาจากรายการเจ็ดสิบหกจังหวัดตามหาคนดีทราบเรื่องราวการทำความดีของคุณป้าสมทรงเกี่ยวกับเรื่องของการสอนรำไทยนะฮะให้กับเยาวชนโดยไม่เอาตังค์เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะมาขออนุญาตคุณป้าเรียนเชิญเป็นแขกในรายการหน่อยเพื่อที่จะได้ถ่ายทอดเรื่องราวดีๆนี้สู่สาธารณชนเดี๋ยวมีอะไรให้ผมช่วยเต็มที่เลยแล้วเราก็ว่างเมื่อไหร่ก็คุยกันไปโอเคไหมครับ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับครับครับไปไปไปอ่าช่วยช่วยครับช่วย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 เอานำไปเลยครับวัดใหญ่สุวรรณารามนี่อยู่ไกลไหมครับคุณป้า
ค่ะ ประมาณกิโลค่ะ
อ๋อเหรอครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่นั่นกันเลยผมจะได้ดูคุณป้าสมทรงสอนรงสอนรำกันวันนี้เลยโอ้นะอ่า
ค่ะค่ะ อ่าเตรียมเลยเดี๋ยวจะรำอะไรอะลูก
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็จะได้มีการฝึกซ้อมเกี่ยวกับเรื่องของรำไทยผมถามนิดนึงคุณป้าถามว่าคุณป้าเนี่ยเกิดที่ไหนและเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ค่ะ รำไทย เกิดที่อำเภอเมืองค่ะจังหวัดเพชรบุรี
ครับ โอ้นะเป็นคนเพชรดั้งเดิมเลย
ดั้งเดิมเลยค่ะ
ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ลำบากเหลือเกินค่ะคือพ่อแม่มีลูกเก้าคน
อืม อืม
ก็ไปโรงเรียนบางวันก็ได้บาทหนึ่งมั่งบางวันก็ได้สลึงหนึ่งบางวันก็ไม่ได้เงินไปโรงเรียนเลยค่ะกลับมาจากโรงเรียนแล้ว
อืม
ก็หาบนมถ้วยขาย
อ๋อ
กำไรได้วันละสี่บาทค่ะเป็นค่าอาหารค่าขนมน้อง
อืม อื ม
ซอย ซอยขาซอยขาซอย อืมขา
ตรงนี้เนี่ยคุณป้าเนี่ยเรียนจบอะไรมาครับ
จบแค่ปสามโรงเรียนพระประสงค์ค่ะอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
อ๋อครับครับแล้วก็ไม่ทราบว่าได้เรียนต่อไหมครับ
ไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนแล้วค่ะแค่จะกินยังไม่ค่อยจะมีเลยค่ะ
ตอนเด็กๆเนี่ย มีวิชาติดตัวมาด้วยนะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้สอนไว้ให้เป็นวิชาอะไรครับ
ค่ะ ละครชาตรีค่ะกับโขนสด
อืม ครับ
เพราะว่าพ่อก็ได้สอนไว้พอกลับมาจากโรงเรียนตอนเย็นก็มาหัดละคร
ครับ อืมแล้วชอบด้านนี้ไหมครับ
เมื่อทีแรกไม่ชอบเลยค่ะ เพราะว่าแต่ว่าพอได้ออกแสดงแล้ว
ครับ
ก็รู้จักคนคนนู้นคนนี้แล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคน
ครับ
ก็เป็นงานว่าชอบค่ะก็อยากจะแสดงเรื่อยมา
อืมแหมน่ายินดีจังเลย
ค่ะ เขาก็เป็นทั้งโขนทั้งลิเก
โอ้เหรอครับ การแสดงของเด็กๆตัวน้อยๆกำลังออกรสชาติเลยครับคุณป้า
ค่ะ
แหมน่าสนใจมากแต่ตรงนี้ผมขอแอบถามคุณป้านิดนึงทราบว่าอายุสิบสี่ปีเนี่ยคุณพ่อเนี่ยพาไปฝากไว้ที่หน้าวัดป้อมไปฝากทำอะไรครับ
ก็ไปฝากลำไทยค่ะ
อืม
เรียนลำไทยชุยชายพามค่ะ
อืม
ก็ลำทิ้งเขาก็คิดครั้งละพันห้า
โอ้โห
พ่อก็ไม่มีตังค์ต้องไปขายหมูเอามาให้ค่าฝึกสอนค่ะ
แล้วพอเรียนจบมาแล้วเนี่ยคุณป้าไปทำอะไรต่อครับ
ก็ไปช่วยพ่อช่วยแม่แสดงละครโขนค่ะ
ครับ แสดงว่าคุณป้าสมทรงเนี่ยยึดอาชีพการแสดงลิเกโขนเป็นอาชีพเลยใช่ไหมครับ
ก็ไม่ไม่ใช่ค่ะคือพออายุ ยี่สิบแล้วก็แต่งงาน
ครับ ครับ
ก็แยกครอบครัวก็ไปทำมาหากินอาชีพอื่นค้าขายต้มเครื่องในหมูแล้วก็เมี่ยงคำอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อครับ
ค่ะนอกจากพ่อเขาไม่มีตัวแสดงก็จะมาช่วยเหลือเขาเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เราหยุดไว้ก่อนการแสดงกำลังสนุกเลยเดี๋ยวผมขอชมไปด้วยเลยนะครับโอ้โห
ค่ะค่ะ
นี่ตัวอะไรครับเนี่ย
นี่คือเป็นกำแพงหนุมาน
ลิง โอ้โหแล้วตีลังกาอย่างนี้กันได้เลย
กับไอ้จุนค่ะ ค่ะตีนกาได้
โอ้สุดยอดเออ โอ้โหเขาต้องขึงขังใช่ไหม
ค่ะ
หนุมาน
เป็นลิง
อืมฝึกซ้อมอยู่นานไหมครับฝึกซ้อม
ก็ประมาณสี่ห้าเดือน
ครับ
ค่ะก็ฝึกคนนี้เขาก็เล่นละครเป็นด้วยแสดงละครชาตรีด้วยได้เวลาแล้วค่ะคุณหมอม
อืม ครับผม
จะพักสักครู่ค่ะคือจะช่วยกันถือขนมถือน้ำมาให้เด็กทานค่ะ
อ๋อมาเลี้ยงเด็กตอนเบรกโอเคครับไปไปกันครับไป
ค่ะตอนหยุดค่ะ ค่ะค่ะ
ไปเลยครับช่วยช่วยกัน ในช่วงที่คุณป้าสมทรงเนี่ยแต่งงานแล้วเนี่ย คุณป้าสมทรงไปประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็อาชีพค้าขายค่ะขายเมี่ยงคำแล้วก็ต้มเครื่องในหมูค่ะ
อืม ครับผม
แต่ว่าไม่พอกินหรอกค่ะ
อืม
อุ้ยเหนื่อยเหลือเกินลูกหลายคนนะคะ
คุณป้าสมทรงครับเด็กก็นั่งพักกันได้ทานขนมกันโถเงินตรงนี้ก็อ้าวน้องเขาน้ำมาให้
ขอบขอบใจนะลูกนะไปไปดูน้องไปกินขนมนะลูกนะแบ่งแบ่งกันกินนะลูก
ครับขนมนมเนยต่างๆน้ำท่าเนี่ยคุณป้าก็ต้องควักตังค์เอง
ค่ะก็ต้องฝากตังเอง
บางทีก็พระอาจารย์ชุบก็ช่วยได้บ้าง
ก็อาจารย์ชุบก็ช่วยค่าอาหารแบบว่าหุงข้าวหุงปลาให้แม่ครัวทำกับข้าวเลี้ยง
นมัสการเรียนถามนิดหนึ่งว่าตรงนี้เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรอยากให้ท่านพระอาจารย์ชุบช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เดิม เขา ตั้งกลุ่ม เยาวชนขึ้นมาเนี่ย ก็จะฝึกสอนเด็กๆที่ พอจริงๆแล้วครอบครัวเขาแต่ละคนเนี่ยรายได้ก็ มีน้อยแล้วก็อีกอย่าง ผู้ปกครอง ก็กันว่าไม่อยากจะให้เด็กไปเที่ยวเตะเสร็จแล้วทีนี้พอหลายคนขึ้นที่บ้านก็ไม่พอสถานที่บ้านก็พอก็มาขอสถานที่วัดทางวัดก็เลยอนุญาตกระทั่งเรื่องอาหารด้วย
เอื้อเฟื้อมาเป็นระยะเวลากี่ปีแล้วขอรับ
สี่ปี
สี่ปีเต็มๆเลยนะฮะเคยเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ซึ่งมันมีผลกับชีวิตคุณป้ามากเลย มันเป็นเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ระหว่างทางเบรกมันแตกอะค่ะ รถสิบล้อก็ไปชนท้ายเขาแข้งขาก็หักสองท่อนสามท่อน น้องสะใภ้ก็บอกพ่อให้อยู่ทำไม เกะกะอะไรอย่างเงี้ย เราได้ฟังแล้วเราก็น้อยใจร้องไห้อะค่ะ
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน คนจะงามงามที่ใจใช่ที่หน้าตา
สนับสนุนคนดีโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
คลินิกแพทย์แผนไทยเนตรดาว รักษาด้วยสมุนไพรไทยเพื่อสังคม ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง ศูนย์ จักตรีครบรอบ สิบ ปี กับผลงานใหม่ ละครภาพยนตร์เทิดพระเกียรติอิงประวัติศาสตร์แห่งชาติ ทหารกล้ากรุงศรีอยุธยา เคยเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ซึ่งมันมีผลกับชีวิตคุณป้ามากเลย มันเป็นเรื่องอะไรครับ
ค่ะ ก็เมื่อสมัยนั้นแฟนขับรถสิบล้อรับจ้าง ก็บรรทุกเกลือไปส่งใต้ แล้วก็พอขาขึ้นมาก็บรรทุกไม้
ครับ
มาส่งที่กรุงเทพ แต่ระหว่างทางเบรกมันแตกอะค่ะ รถสิบล้อก็ไปชนท้ายเขาแข้งขาก็หักสองท่อนสามท่อน
โอ้ยเหรอ
ทั้งสองคนผัวเมียเลยค่ะ
อืม ก็เจ็บหนักเลยนะ
ก็เจ็บแล้วก็ลูกอ่ะคนเล็กก็ร้อง ก็เอามือจับลูกแล้วกระจกก็บาดใบหูลูกก็เอามือปาดใบหูลูกก็บอกว่าไม่เป็นไรนะลูกนะอดทนหน่อย แต่พ่อกับแม่นี่ขาเท้าออกไปอยู่ข้างนอกรถแล้ว แบบสิบล้อมันก็บี้มาตรงหน้าอกอะค่ะ
คุณป้ากับแฟนก็ต้องขาหักทั้งสองข้าง นอนรักษาตัว ขาดรายได้ แล้วช่วงนั้นน่ะ ครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ได้ลูกอะค่ะ ไปขายเกาลัด เอ่อแล้วก็ได้เงินมา พอค่าปฐมพยาบาลที่เหลือก็เจียดให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ ครอบครัวเจ็ดคนตอนนั้นลำบากมาก
อืม
ก็ได้อาศัยพ่อแม่
ช่วงที่ไปอาศัยบ้านพ่อบ้านแม่อยู่เนี่ย มีเรื่องไม่สบายใจ
ค่ะ
มันเป็นเรื่องอะไรครับ
น้องสะใภ้ก็บอกพ่อให้อยู่ทำไม เกะกะอะไรอย่างเงี้ย เราได้ฟังแล้วเราก็น้อยใจร้องไห้อะค่ะ
คุณป้าสมทรงครับ มีความเป็นมาอย่างไรครับ ถึงได้มาเสียสละอุทิศตน สอนลิเกโขนละครชาตรี แก่เยาวชนฟรีในปัจจุบัน
ก็มีเด็กข้างบ้านประมาณห้าคนนะคะพร้อมไปด้วยหลานสาว
ครับ ครับ
ก็มาอ้อนวอนให้หัดละครชาตรีกับโขนสด
อืม อืม
ก็ฝึกไปได้ประมาณห้าเดือน
ครับ
ลูกสาวก็มาบอกว่าให้แม่เลิกเถอะ
อ้าว เขาให้เลิกทำไมล่ะครับ
ก็เพราะว่าแม่เป็นความดันสูงอะค่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเรามีอาชีพของเราอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็บ้านช่องของเราก็คับแคบอะค่ะ
อืม อ้าว แล้วตกลงนี่เลิกสอนไหมครับ
ไม่เลิกอะค่ะ
เออ
แล้วก็เราก็หัดมาก็ได้อาจารย์ชุบ
ครับ
แกก็แนะนำให้มาหัดที่วัดใหญ่สุวรรณาราม
อืม
ก็หาข้าวมื้อกลางวันให้เด็กทานนะคะ
สอนมาแล้วที่วัดใหญ่สุวรรณารามเนี่ยเป็นเวลากี่ปีแล้วครับ
ประมาณสองปีกว่าค่ะ
สองปีกว่านะฮะผมอยากถามนิดนึงในปัจจุบันเนี่ยมีเด็กที่ดูแลแล้วก็ฝึกสอนฟรีเนี่ยไม่เอาสตางค์เลยเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่คน
ค่ะ ก็ประมาณสามสิบกว่าคนนะคะ
สามสิบกว่าคนที่ต้องดูแลตลอด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากจะมาสอนช่วงวันเวลาไหนครับ
ช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ
เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่สามโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงเย็นบางทีก็สี่โมงเย็นนะคะ
อืม แล้วเด็กที่มาฝึกสอนอยู่ สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยไปออกงานแสดงบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ไปทุกคนละค่ะ มีโขนก็ขนกันไปหมด
อืม
ได้มากได้น้อยอะไร
อืม
แล้วก็แบ่งๆกันให้เท่าๆกันนะคะ
อืมแล้วถ้าเกิดใครเขาสนใจฟังจากรายการตรงนี้แล้วเขาอยากจะมาติดต่อมาพบคุณป้าหรือมาจ้างงานเนี่ยให้มาติดต่อได้ที่ไหนครับ
ก็ที่วัดใหญ่สุวรรณารามที่อาจารย์ชุบอะค่ะ หรือที่แม่ครัวบนกุฏิได้ทุกเวลาค่ะ
อืม โอเคครับนั้นพอตรงนี้ก่อนคุณป้าเดี๋ยวเราดูการฝึกสอนชุดสำคัญเนี่ยที่คุณป้าบอกวันนี้มีโชว์อีกนะโอเคเดี๋ยวเราดูกันเลย
ค่ะ
เฮชาลิเกเด็กคณะเพชรรุ่งแสดงและจ้าแม่จ๋า เฮตะลามาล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 า ลาลา ลาลาลา ลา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  เดิมลิเก ฮามาจากแต่
คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้
ตั้งใจหัดให้ดีนะลูกนะเออ ได้เป็นวิชาติดตัวไปจะได้ไม่ลำบากเหมือนป้านะ
เราจะได้เห็น
ครูสอนอะไรก็เชื่อฟังอย่าเที่ยวดื้อจำให้แม่นนะลูกนะ
ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
มาวันนี้คุณป้าสมทรงบุญวันได้เสียสละอุทิศตนนะครับอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยให้กับเยาวชนฟรีโดยไม่ได้คิดเงินเลย รู้สึกอย่างไรครับ
ผมก็รู้สึกภูมิใจนะ ที่มีวันนี้อยู่ เมื่อก่อนนี้ก็ผมก็อยากให้เขาเลิก เพราะเขามีโรคประจำตัวอยู่เรื่องความดันสูง ก็อาชีพก็ค้าขายก็มีอยู่แล้ว เมื่อปรึกษากันแล้วเขาก็ไม่ยอมเลิก ผมก็ไหนๆไม่เลิกก็ทำกันไปตลอด ทำกันไปจนฝ่าเราจะทำไม่ไหวนะ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะที่ว่าแม่ทำแบบเนี้ย ก็บางทีก็กลัวแม่จะเหนื่อยเพราะว่าแม่ร่างกายไม่แข็งแรงอะค่ะ ก็ดีใจที่ได้ทำอย่างนี้แล้วก็ ภูมิใจแทนแม่ค่ะ
ก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะ ของแม่ครูสมทรงบุญวัน หนูก็อยากจะให้ทุกคนรักษา วัฒนธรรมไทยของนาฏศิลป์ไทยเอาไว้นะคะ
งานประจำเนี่ยก็ต้องมี
ค่ะ
แล้วยังจะไปสอนเด็กฟรีอีก
ค่ะ
ถามจริงๆนะครับว่าเคยท้อบ้างไหมครับ
ก็ท้อค่ะ เพราะว่าเด็กจะไปแสดงเนี่ยไม่มีชุดจะแต่ง ก็ต้องไปเช่าเขาชุดละห้าร้อย
อืม ครับ
มันแพงเหลือเกินนะคะ คิดแล้วก็ท้อใจเหมือนกันนะคะ
คุณป้าสมทรง แล้วทำไมถึงไม่เลิกสอนซะล่ะครับ
โถคุณหม่อมคะเราก็นึกถึงที่ว่าเราลำบากเด็กๆอะค่ะเงินสักบาทสักสลึงเราก็ไม่มีที่จะติดตัวจะอยากกินขนมก็ไม่มีเงินจะซื้อที่เรามาวันนี้เราหัดเด็กๆได้ ก็ฝึกฝนให้เด็กหัดละครเก่งๆจะได้มีวิชาติดตัวไปต่อไปภายภาคหน้าเขาจะไม่ได้ลำบากค่ะ
ครั้งหนึ่ง คุณป้าสมทรงอะถึงขนาดคิดสั้น อยากฆ่าตัวตาย ไม่ทราบว่ามันมาจากสาเหตุอะไรครับ
ก็ตอนนั้นฉันเจ็บอยู่ ขาหัก แล้วก็อาศัยพ่อแม่อยู่ พ่อแม่เขาก็พูดเชื่อคนอื่นหาว่าเป็นภาระเกะกะบ้าน เราก็คิดน้อยใจ แล้วก็หยิบยาจะกินนี่ก็ลูกเขาไม่เห็นเขาก็กอดร้องไห้
คำถามสุดท้าย จะเสียสละอุทิศตน ด้วยการสอนอนุรักษ์สืบสานนาฏศิลป์ไทย ฟรีเพื่อเยาวชนอย่างนี้เนี่ย ไปอีกนานแค่ไหนครับ
ก็จนกว่าจะทำไม่ไหวหรือว่าตายไปข้างนึงค่ะเพราะว่าสงสารเด็กพวกนี้ ไม่อยากให้ลำบากลำบนเหมือนเราค่ะ ป้าไม่อยากพูดถึงมันน้อยน้อยใจ ป้าก็เสียใจนะคะ คุณหม่อมคะก็ฝากเด็กๆไว้ด้วยช่วยอุปการะด้วยแล้วกันนะคะดูแลด้วยค่ะ
คนดีๆไม่ว่าอยู่ไหน คนดีๆไม่ว่าใกล้หรือจะอยู่ไกล คนจะดีคนจะเลววัดกันที่ไหนจะได้รู้ เราจะได้เห็น ทำความจริงทำความดีไม่เคยใส่ใจ
ความภูมิใจในความเป็นไทยจะบังเกิด หากเราทุกคนจะมีสำนึกถึงรากเหง้าที่เป็นดังอัตลักษณ์ของบรรพบุรุษที่ได้สืบทอดมรดกดีงาม ศิลปะวัฒนธรรม เขาคนนี้กับสิ่งที่ศรัทธาและความหวงแหนอนุรักษ์ศิลปะพื้นถิ่น ด้วยการสืบสานถ่ายทอดศิลปะลิเกพื้นถิ่น สู่รุ่นลูกหลานให้คงอยู่ต่อไป อาจดูธรรมดาในสายตาคนทั่วไป แต่ก็นับว่ามีค่าพอที่วันนี้สิ่งที่เขาอุทิศตนเพียรทำได้ทำให้เราเข้าใจถึงคุณค่าความหมาย ความดี และนี่คือเรื่องราวความดีตลอดหลายสิบปีของสมทรงบุญวันแห่งชาวจังหวัดเพชรบุรี เราเชื่อเหลือเกินว่ายังคงมีคนทำดีในสังคมในโลกนี้อีก ซึ่งเราจะตามหาคนดีคนต่อไประหวังไว้ว่าจะเป็นคนในจังหวัดคุณสำหรับวันนี้รายการ เจ็ดสิบหก จังหวัดตามหาคนดี คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน และพบกันใหม่ สวัสดีครับ
จวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดิน
เดินต่อไป อย่าหยุดยั้งจะเดิน เผชิญความจริง และฟันฝ่า
ร่วมส่งเสริมและให้กำลังใจคนดีเสียสละเพื่อสังคมโดย
ปตท.พลังที่ยั่งยืน
เรื่องดีอย่างนี้ต้องบอกกัน